เดี๋ยวครูพาไปเลี้ยงข้าวเอง เย็นวันนี้เวลาหกโมงครึ่งเจอกันที่ห้างโอเคไหม
ครับตอนแรกพวกเราจะไปห้างพร้อมกันแต่ดูเหมือนว่าทุกคนมีภารกิจส่วนผมส่งรายงานบทสรุปครูครับผมมาส่งรายงาน
มาแล้วเหรอนึกว่าจะไม่ยอมส่งงานซะแล้ว
ได้ปะล่ะผมตั้งใจทำสุดฝีมือเลยครับอาจารย์
งั้นเหรอ ถ้างั้นขอชมฝีมือหน่อย
ถ้าได้เห็นแล้วก็อาจารย์จะต้องช็อก
จะดีหรือไม่ดีครูเป็นคนตัดสิน
เอาหน้าครูอย่าเครียดเลยเอาไป
What the fuck was that?
ต้องขอบคุณเลกาที่ให้ยืมจดเลคเชอร์ถ่ายทอดบทเรียนได้ขนาดนี้เฮียแล้วเนี่ยเป็นไงครับผลงานชิ้นเอกของผมโอ้ประทับใจจะพูดไม่ออกเลยละครับแม่
นี่มันอะไรเนี่ยฉันบอกให้เธอทำรายงานมาส่งไม่ใช่หรือไง
นี่ไงครับรายงานนี่แหละครับเขาเรียกว่าศิลปะ
ไม่ว่าจะยังไงมันก็ดูเป็นการ์ตูนลามกชัดๆเลย
ผมวาดเองแหละอาจารย์ไม่ภูมิใจกันเหรอพูดอะไรแบบนั้นหรอครับผมแค่นำเสนอรายงานในรูปแบบการ์ตูนเพื่อให้น่าสนใจยิ่งขึ้นถึงจะเป็นการ์ตูนแบบนี้แต่ผมใส่เนื้อหาที่อาจารย์สอนในคาบเรียนเมื่อวานอย่างครบถ้วนเลยนะครับ
ปัญหามันไม่ได้อยู่เนื้อหาปัญหามันอยู่ที่รูปที่เธอวาดต่างหาก
ทำไมอ่ะ
มันลามกเกินไปแล้วโดยเฉพาะตอนที่เรนูบอกว่า ฉันจะต้องผสมเกสรให้ได้เนี่ยมันดูเหมือนพวกโรคจิตชัดๆเลย
ครูคิดว่ากันไปแล้วและอีกอย่างนะครับตัวละครในการ์ตูนเป็นพืชมันมีต้นไม้โรคจิตแบบนั้นอยู่ด้วยเหรอหรือว่าอาจารย์โสดมานานแล้วเลยอิจฉา
หุบปากนะตรงจุดนี้ทำไมถึงต้องวาดให้เป็นรูปร่างเหมือนคนด้วย
ที่จริงผมก็คิดเรื่องนี้อยู่เหมือนกันเลยครับแต่พอนึกถึงคาบเรียนสุดแสนน่าเบื่อของคุณครูแล้วแล้วก็ผมเลยคิดได้ คืนผมวาดเป็นดอกไม้ท้ายแล้วมันก็คงจะน่าเบื่อเหมือนเดิม
เดี๋ยวเถอะ
เอ่อใจเย็นสิครับครูผมก็เลยอธิบายให้ฟังเนี่ย หลังจากนั้นนะครับผมเลยเกิดไอเดียว่าเฮ้ยเปรียบเทียบกับสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วอย่างเช่นผสมพันธุ์ของมนุษย์เนี่ยมันจะน่าสนใจกว่านี้อีกนะครับ
ที่เธอพูดมาก็มีเหตุผลแต่ไม่ใช่ในรูปแบบการ์ตูนลามกแบบนี้
เอ่อไงเป็นงั้นหรอครับเนี่ย
เอาเถอะอย่างน้อยก็ถือว่าเธอเข้าใจสิ่งที่ฉันสอนแล้วจะว่าไป มีอีกอย่างที่ครูอยากฝากเธอดูแล
ครับผมถ้าให้ดูแลครูลิสาที่ไม่มีใครคอยดูแลตอนแก่เพราะยังหาแฟนไม่ได้จนแก่ผมคงต้องปฏิเสธล่วงหน้านะครับ
ครูก็ไม่อยากเจอหน้าเด็กอย่างเธอไปจนแก่หรอกอยากช่วยดูแลเลกะหน่อย
ฮะ
จริงอยู่ที่เลกะเป็นเด็กที่มีความสามารถมากเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานเต็มเปี่ยมนโยบายที่เลกะนำเสนอเป็นผลดีกับโรงเรียน แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องคิดให้รอบด้านเพราะแบบนี้ฝากเตือนเด็กคนนั้นด้วยนะ เหมือนว่าเด็กคนนั้นฟังเธอคนเดียว
เมื่อมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดคงเป็นไปไม่ได้ที่เลกาจะมาถึงจุดนี้แล้วมีคนเกลียดเลย แต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นผมก็จะอยู่เคียงข้างเลกาเสมอ
จะว่าไปมีเรื่องรบกวนหน่อย ฝากเอาลังเอกสารตรงนั้นไปไว้ในห้องเก็บเอกสารให้ด้วยสิ
โอ้ครูแค่นี้ครูก็เอาไปไว้เองได้ไม่ใช่หรอยังไม่ถึงวัยแก่จนข้อเข่าเสื่อมสักหน่อยนี่ครับ
ไม่ล่ะครูยังต้องมีนัดกินข้าวกับสภานักเรียน ครูไปก่อนนะฝากด้วยล่ะ
เดี๋ยวนะผมอะ หลังจากที่ผมย้ายเอกสารเสร็จผมก็เดินไปที่ห้าง
ยูมะทางนี้
ครับทำไมทุกคนถึงมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันหมดเลยล่ะ
พอดีฉันไม่ได้มาถึงตอนคาบเส้นแบบใครบางคนแถวนี้น่ะ
โอ้โหใจดีนี่มันขยันกัดฉันจริงๆเลยอ่ะ
นายน่าจะรีบๆมานะมัวแต่ชักช้าอยู่ได้
เอ้าก็ครูบอกให้ผมย้ายเอกสารน่ะ
นี่ยูมะโตป่านนี้แล้วนายยังไม่กินผักอีกเหรอ
โอ้ยอย่ายุ่งเฮียไม่ใช่แม่กูเธอไม่เห็นหรือไงว่าสัตว์ที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารนั้นล้วนเป็นสัตว์กินเนื้อทั้งนั้นเลยนี่
แต่รุ่นพี่ อยู่ในชนชั้นต่ำสุดของสภานักเรียนนะคะ
จ้ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ถึงยูมะจะไม่กินผักก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ใช่เขาถึงได้บอกว่าไม่มีครูคนไหนไม่รักลูกศิษย์ตัวเองหรอกครู
ต่อให้ยูมะกินผักได้ยูมะก็ยังเป็นชนชั้นต่ำสุด
ฉันมาทำอะไรที่นี่
กูออกทันไหมไงงั้นล่ะครับผมขอถอนคำพูดเลย
ก่อนกลับฉันว่าจะไปซื้อของหน่อย
หนูก็มีของที่จะซื้อก่อนกลับเหมือนกัน
บังเอิญจังนะครูก็ว่าจะแวะซื้อของก่อนกลับเหมือนกัน
งั้นเราก็แยกกันตรงนี้ก็ได้
เอาถ้าจะกลับบ้านเลยตอนนี้ก็คงจะดูแปลกๆไปหาใครดีเอ่อให้เลือกนะครับว่าเราจะไปกับใครอย่างนั้นเหรอ อากาเนะอยู่ไหนวะอากาเนะกำลังยืนดูเครื่องประดับอยู่
อืม อันนี้ก็น่ารักดีนะ แต่คงไม่เหมาะกับฉันหรอกมั้ง
ฉันว่ามันก็บอกกับเธอดีนะอากาเนะ
ไม่คิดว่ารุ่นพี่ยูมะ จะสนใจเครื่องประดับ
ฉันเองก็ไม่คิดเหมือนกันแล้วนะว่าจะได้เจอเธอที่นี่อ่ะ
ทำไมคะ เห็นแบบนี้หนูก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะ
ครับ
อย่างที่คิดเลย ต่างหูพวกนี้คงจะน่ารักเกินไป ไม่เหมาะกับหนูสินะคะ
ฉันว่าหมอจะตายไปตัดผมสั้นแบบนี้มันจะเห็นต่างหูชัดเจนมาก
แต่แต่ว่าถ้าใส่ต่างหูก็ต้องเจาะหูด้วยนะสิ
เอาแบบนี้ไหม
จริงด้วย นานๆทีรุ่นพี่ยูมะเองก็ทำตัวมีประโยชน์อยู่บ้างนะคะ
เออกูขอโทษ
รุ่นพี่ยูมะ คิดว่าแบบไหนเหมาะกับฉันกว่ากันคะ
อืมแบบไหนเหรอไอ้ถ้าถามฉันแล้วก็มันบอกกับเธอทั้งคู่นั่นแหละ
รุ่นพี่อุตส่าห์พูดตั้งนาน แต่พอเอาเข้าจริงดันออกความเห็นแบบขอไปที
บอกกับอันนี้คันนี้ทั้งคู่นั่นแหละแต่ว่าทั้งสองอ่ะมันให้ภาพลักษณ์ที่แตกต่างกัน
แบบที่สองดูเหมือนเด็กเกินไปหรือเปล่านะ
ไม่หรอกไม่หรอกแบบที่สองก็ดีนะมันก็มีความน่ารักของมันน่ะ
แล้วถ้าเลือกทรงสามเหลี่ยม จะดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นสินะ
อารมณ์ประมาณนั้นแหละใช่ถ้าถ้าเธอใส่ก็คงดูโตไปสองสามปีเลยแหละ
ต่างหูอันเล็กนิดเดียวทำให้ดูโตขึ้นขนาดนั้นได้ยังไงกันคะ
เออ ลองลองดูตา เอ้ยผมเดินเตะๆไปสักพักหนึ่งแล้วนี่โซนกีฬาสินะเอ้ยนายซื้อรองเท้าใหม่งั้นเหรอ
ไม่เชิงหรอก ตอนนี้ชมรมฟุตบอลกำลังจะมีงานแข่ง ฉันสัญญาว่าถ้าใครทำแฮตทริกได้จะซื้อรองเท้าสตั๊ดให้หนึ่งคู่
โอ้ใจดีเหมือนกันนะเนี่ยนายเนี่ย
จะว่าไปไม่คิดเลยว่าจะได้เจอนายที่โซนจำหน่ายอุปกรณ์กีฬาด้วย
ก็กูตามมึงมาเองแหละ
ถ้านายตัดสินใจเข้าชมรม เดี๋ยวฉันซื้อถุงมือโกลให้เป็นของขวัญต้อนรับเลย
ขอปฏิเสธแล้วทำไมต้องเป็นมือโกด้วยวะ
นายเป็นตัวรับมุกในสภานักเรียนอยู่แล้ว น่าจะเหมาะกับการรับลูกบอลเหมือนกัน
เอา
รับแรงกระแทกจากลูกบอลเจ็บน้อยกว่ารับคำด่าจากอากาเนะนะ
เออก็จริงอะ คราวนี้ผมเดินเล่นอย่างไม่มีจุดหมายผมก็เจอครูลิสาด้วยละเอ๊ะทำไมครูถึงมาอยู่ในนี่ได้แล้วเนี่ย
ฉันอยู่ในร้านเครื่องสำอางแล้วมันแปลกตรงไหนไม่ทราบ
เอาทั้งที่เลยวัยรุ่นไปแล้วแท้ๆแต่ก็ยังเข้าร้านสำหรับวัยรุ่นอีก
ฉันไม่ได้แก่ขนาดนั้นสักหน่อย
ครับ
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเธอถึงยังหาแฟนไม่ได้
<laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกันครับ
เกี่ยวสิ รู้หรือเปล่าว่ามีแต่คนอิจฉาเธอ เพราะในสภานักเรียนมีแต่คนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
ผมเข้าใจที่ครูพูดนะครับ แต่จู่ๆจะให้ไปจีบใครสักคนนี่ก็แปลกๆเหมือนกัน
ถ้างั้นนายเกลียดเลกะกับอากาเนะงั้นเหรอ
ก็ไม่ได้เกลียดนะครับ
ถ้างั้นก็ชอบทั้งคู่เลยนะสิ นายนี่ไม่เลวเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูก็รู้ใช่ไหมครับว่าการจับปลาสองมือนั้นไม่ใช่เรื่องที่ควรเท่าไหร่ นี่ครูจะสนับสนุนอย่างนั้นจริงๆเหรอ ครูนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเนี่ย
น่ารำคาญจังเลยนะนายเนี่ย
กูผิดอะไรเนี่ย
ไม่มีความกระตือรือร้นเลยหรือไงนะเธอเนี่ย
เออไม่ไม่เป็นไรครับที่บ้านผมมีน้องสาว
หยุดอ้างนู่นนี่ แล้วทำให้พวกเธอหันมามองนายให้ได้สิ
<laughs> แล้วครูเป็นอะไรเนี่ยทำไมครูมามาเชียร์แปลก
แสดงความต้องการของนายออกมาให้เห็นหน่อย แล้วก็จัดการรวบหัวรวบหางซะเลย
ๆรวบอาจารย์ได้ปะล่ะ ในฐานะมนุษย์แล้วจะให้ฝืนความรู้สึกกันไม่ได้หรอกนะครับ
ก็เพราะมนุษย์เรามันมีหลายด้าน การจะชอบใครสักคนเราต้องชอบในตัวคนคนนั้น ไม่ได้ชอบเพราะมีเหตุผลแอบแฝง
ก็จริงของครูนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ชอบสองคนนั้นอยู่ดี
เรื่องมากจริง
เอ้า
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูช่วยเลือกให้ก็แล้ว
เอ้า
อากาเนะที่ดูจริงจัง ก็อาจจะเหมาะกับผู้ชายเหลวไหลแบบนายก็ได้นะ
<laughs> อย่าไปยุ่ง
งั้นเลกาล่ะ
เออถึงเลกาจะเป็นเพื่อนสมัยเด็กแต่ผมว่าเลกาอาจจะเกินเอื้อมไปหน่อยสำหรับผมตอนนี้นะครับ
นายเนี่ยเรื่องมากจังนะ คนนั้นก็ไม่เอา คนนี้ก็ไม่เอา หรือว่า
ฮะ
นี่นายเล็งคาซึมะไว้งั้นเหรอ
โอ้ยหนักกว่าเดิมผมว่าอาจารย์ต้องไปนอนให้มากกว่านี้แล้วล่ะ
เอาเลย ฉันจะช่วยเธอเองยูมะ
อย่า
อย่างเช่น จับคู่ทำเวรด้วยกันทุกวัน
เห็นทีผมต้องรีบหนีก่อนแล้ว อะไรวะเนี่ยไปหาเลกาแล้วกัน ผิดคาดอย่างมาก เธอหยิบนิตยสารยอดฮิตในหมู่ผู้หญิง เลกาสนใจของแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
นายมาจากไหนเนี่ย แล้วก็แอบมาอ่านหนังสือของคนอื่นแบบนี้มันเสียมารยาทนะยะ
เอาน่าถ้าอยากอ่านคนเดียวก็กลับไปอ่านที่บ้านสิวะ เห็นเธอกำลังอ่านอย่างจริงจังก็เลยสงสัยเนี่ย แต่ก็ไม่นึกเลยว่าสนใจเรื่องทำนายอะไรแบบนี้ด้วย
เออเปล่านะ ฉันแค่เห็นนิตยสารเล่มนี้วางอยู่ผิดที่
โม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 ไม่เชื่อไม่เชื่อโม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 
เอาไปเก็บให้ต่างหาก อีกอย่างในเล่มนี้เขียนว่าคนกรุ๊ปเลือดเอไม่ใช่เรื่องดวง
เอาแล้วไหนบอกไม่เชื่อไงเธอเชื่อเต็มๆเลยดีกว่าอ้าวแล้วกรุ๊ปโอของฉันอ่ะ
คนกรุ๊ปโอเป็นพวกหลงตัวเอง ชอบคิดว่าผู้หญิงคนอื่นมีใจให้ เหมือนนายเปียบเลย
แต่ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าราชินีไร้เทียมทานอย่างเธอจะสนใจอะไรแบบนี้ด้วยฮะ ถ้าเป็นนักเรียนคนอื่นรู้จะเป็นยังไงกันนะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่านายบอกคนอื่นแล้วก็ ฉันฆ่านายแน่
แต่ต้องมีสิทธิ์บนนะเว้ย
นายต้องการอะไร
ฉันจะถามคำถามเธอแค่สองข้อเท่านั้น
ต่อให้ฉันโกหกข้อไหนยังไงนายก็ไม่รู้อยู่ดีนั่นแหละ
ก็จริง แล้วกูจะถามไปทำไมวะเฮียอ่ากลับบ้านกลับบ้าน
เดี๋ยวสิ
ถ้าอย่างนั้นข้อแรกครับ เออสเปคผู้ชายเธอชอบเหรอครับ
อืม สเปคผู้ชายที่ชอบงั้นเหรอ ก็คงมีความเป็นผู้ใหญ่ มีอ้อมกอดที่อบอุ่น ที่สำคัญต้องมีความเป็นสุภาพบุรุษด้วย
โอเคไม่ใช่กูแล้วหนึ่งไปละเจอกัน
เดี๋ยว
นี่นี่เองเหมือนฉันไม่ผิดเลยอะไรไม่ได้
เพิ่งรู้ว่าบ้านนายไม่มีกระจกไว้ใช้ เดี๋ยวฉันซื้อกระจกให้เป็นของขวัญนนะ
ขอบคุณมากเลยครับซื้อจริงก็เอามาแล้วกันอ่าถ้างั้นต่อไปก็คือหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่
สสาม
ฮ่าว่าแล้วเชียวข้อแรกเธอไม่ได้โกหกจริงๆด้วยแสดงว่าสเปคเธอที่สาวน้อยกว่าที่คิดเยอะเลยเนี่ย
ก็แล้วมันจะทำไมเล่า ก็ฉันชอบของฉันแบบนี้นี่นะ
บัดนี้เจ้าไทยขี่ม้าขาวเนี่ยอยู่ตรงหน้าเธอแล้วองค์หญิง
แหวะ ไม่มีทาง
โอเคกลับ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  หลังจากที่ผมออกมาจากประตูได้ไม่นานเลขาก็เดินออกมา
นี่นายดักรอฉันอยู่เหรอ
เดี๋ยวดิทำไมเธอไม่คิดว่าฉันเป็นสุภาพบุรุษรอเธอบ้างอะฮะ
นายเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่านายกลัวถูกดักตี เลยรอให้ฉันกลับบ้านด้วยหรือไง
<laughs> ก็จริงเอาหน้าไหนๆก็กลับบ้านทางเดียวกันแล้วนี่ก็ไปด้วยกันเลยกลับด้วยกันไม่เป็นไรหรอกไม่เหงาด้วย
ฉันไม่เหงาหรอก ปกติเวลาเดินกลับบ้านฉันชอบฟังเพลงไปด้วย
ผมได้คิดถูกจริงๆแล้วใช่ไหมที่รอกลับบ้านพร้อมนางเนี่ยฮะหลังจากที่คุยกันเรื่องในอดีตรู้ตัวอีกทีก็อยู่หน้าบ้านตัวเองซะแล้วเฮ้ยถึงบ้านแล้วเนี่ย เฮ้ยยังอยากคุยกับเธออีกหลายเรื่องเลยเนี่ย
งั้นเหรอ ส่วนฉันกำลังดีใจที่จะได้หลุดพ้นจากเรื่องแก๊งนักเลงของนายสักที
เอา แก๊งนักเลงที่ไหนกันเขาเรียกว่าแก๊งราชามังกรทมิฬต่างหากผู้ปกป้องเมืองน่ะ
ทั้งๆที่เวลามีเรื่องทีไรก็ร้องไห้กลับมาให้ฉันทำแผลให้ทุกครั้งแท้ๆ
เอา
ถ้างั้นฉันไปก่อนแล้วนะ ท่านหัวหน้าแก๊ง
ครับไม่เจอกันใหม่ล่ะ
กลับมาแล้วเหรอ จะรับน้องสาว น้องสาว หรือว่าน้องสาวดีล่ะ
What? ไม่เอาต้องพูดว่ากินข้าวอาบน้ำหรือว่าฉันไม่ใช่เหรอ
แล้วตกลงพี่เลือกอันไหน
เอ่ออาบน้ำกินข้าวแล้วก็อาบน้ำ
แล้วน้องสาวล่ะ อืม พี่ใจร้ายที่สุด
ไม่เอาไม่ มันไม่ดีอยู่เนาะ
ชิ หนูไม่อยากคุยกับพี่ชายที่หนีเที่ยวแล้วทิ้งให้น้องสาวกินข้าวคนเดียวหรอก
โอ้ขอโทษโอ้
ตอนนี้เกม Seal Impact เพิ่งออกอัปเดตเพิ่มตัวละครใหม่ พี่ช่วยไปร่วมกิจกรรมให้หน่อยสิ หนูอยากได้ตุ๊กตามากเลย
แค่ไปที่บูธใช่ปะ
มันมีเงื่อนไขยุ่งยากนิดหน่อย
ยังไงอะ
คนที่เข้าร่วมกิจกรรมต้องเป็นคู่รักกัน
อ้าวว่าไงนะพูดอีกทีดิ
คนที่เข้าร่วมกิจกรรมต้องเป็นคู่รักกัน
เออระยะเวลาที่ไม่มีแฟนเท่ากับอายุ จะไปหาแฟนจากไหนดีวะ
ขอร้องนะพี่จ๋า นะนะนะ
เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยแล้วทำไมกูมาอยู่ในหม้อวะเนี่ย โอ้ ไม่เอาก็ได้ตรงนี้แม่งครบจริงครับ โอ้ โอเค ได้เสื้อแล้ว งบกูมีแค่นี้เลยไปไปต่อ